สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคมเนาะ ก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า เสียงเดือนนี้อาจจะแหบๆไปหน่อยนะ ถ้าทำให้ใครรำคาญก็ขอโทษที เพราะว่ามีปัญหา เกี่ยวกับเส้นเสียงเป็นอัมพาตนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสียงนี้ตลอดไป หรือว่าจะเป็น หรือจะได้เสียงเก่ากลับมานะคะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งแบบว่าแม่หมอ ถ้ามันจะต้องเสียงนี้ไปเรื่อยๆ หรือแบบวันหนึ่งแบบไม่มีเสียงพูดจริงๆ ก็อาจจะทำเป็นคลิปที่แบบให้แบบโรบอท ให้ เอ่อหุ่นยนต์แบบพูดให้เนาะ เหมือน Siri พูดให้อะไรเงี้ย อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนเนาะ สำหรับคนที่ติดตามกันมานานนะ ก็แจ้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ โอเค ก่อนมาเข้าเรื่องนะคะ แม่หมอก็มีโฆษณานะคะ เรามาพักชมโฆษณากันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นธูปน้องไข่นะคะ ธูปน้องไข่ก็จะเป็นธูปขอ ขอหวยขอเลขนะคะ ก็จุดออกมาก็จะเป็นเลขสามหลักนะคะ ก็ถ้า ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ หนึ่งชุด เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ ก็ไลน์ก็ ทิ้งไว้ที่ใต้ข้อความไว้แล้วนะคะ ไลน์ แอด พี เอช อาร์ โอ เอ่อ พี เอช เอช โอ อาร์ โอ นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดมาสั่งซื้อกันได้นะคะ เป็นการขอโชคขอลาภแบบ New Normal นะคะ ไม่ต้องไปวัดนะคะ จุดขอเอาได้เลยเนาะ โอเค มาเริ่มกันที่ ภาพรวมเดือนตุลาคมของชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าเสียงเบาไปขอโทษด้วยนะ คือมีเท่านี้จริง <coughs> คือเสียงแม่หมอมีเท่านี้จริงๆ อ่ามาเริ่มกันเลยไพ่ใบแรก The Fool นะคะ ไพ่ The Lover ราชาดาบ แล้วก็ไพ่หงไม้เท้านะคะ ถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีของชาวพิจิกทีเดียวนะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณทำมาเนิ่นนานหรือรอความสำเร็จอะไรบางอย่างมาเนิ่นนาน ก็จะได้เห็นผล เห็นความสำเร็จ เห็นผลลัพธ์ในเดือนนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่แบบว่ามากขึ้น หรือแบบบางอย่างที่คุณยังไม่ถนัด ยังไม่ลงตัวนะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณดูแบบเครียดเครียดจุกจิก เอ่อ เอ่อ เคร่งขรึมไปบ้างในเดือนนี้นะคะ แต่ภาพรวมถือว่าดีมากๆเลย มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ของที่ถูกใจ สิ่งดีๆ ความสำเร็จที่กำลังเข้ามานะคะ ถือว่า เดือนนี้โอเคทีเดียวนะ มาดูเรื่องการงานกันนะคะ ไพ่ใบแรกห้าถ้วย สี่ถ้วย ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ เอ่อ เจ็ดดาบนะคะ ไพ่การงานในเดือนนี้ คุณรู้สึกว่า คุณเบื่อ คุณเซ็ง คุณอยากลาออก เหตุผลอาจจะมาจาก ปัญหาที่เจอ หรืองานบางอย่างที่ได้รับมอบหมายมา งานที่ไม่ตรงกับที่เราแบบ เราสมัครมาทำหน้าที่นี้ แต่เราก็ได้งานอื่นมาเพิ่มด้วย หรือภาระบางอย่างที่เจ้านายหรือคนรอบตัวผลักดันมาให้เราต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ทำให้คุณรู้สึกว่าเดือนนี้การงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย ไม่ ไม่พร้อม บางอย่างก็แบบไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำ ก็เลยไม่โอเคนะ แต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณได้รับมอบหมายอะไรมา ต่อให้มัน ไม่ใช่แนวทางถนัดของคุณน่ะ คุณก็สามารถทำมันไปได้ด้วยดีนะ ผ่านไปได้ ทำให้มันสำเร็จได้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็ลอง ลองรับมาทำ มาลองทำดูก่อนเนาะ ถ้าแบบไม่ได้จริงๆก็ค่อยแบบไปพูดหรือไปบอกหัวหน้าหรืออะไรหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยลองแล้วมันไม่ไหว อย่าเพิ่งแบบรีบปฏิเสธไปก่อนนะคะ แต่ว่าเดือนนี้แบบรู้สึกแบบ มีความแบบเบื่อหน่ายในเรื่องงานเยอะมากๆทีเดียวนะคะ แล้วก็ บางคนก็บอกที่บอกไปว่าบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ แต่ตำแหน่งที่คุณได้มานั้นอาจจะแบบว่าไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดมาก หรือเป็นเนื้อหางานที่ มันนอกเหนือจากตัวเราอะ เราไม่เคยทำอะ แต่อยู่ดีๆคุณให้ตำแหน่งเรามาแล้วคุณก็ให้เรามาทำอะไรที่เราไม่ได้ถนัดหรือไม่เคยทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้เครียดๆได้ในช่วงนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าคุณแบบพร้อมที่จะสู้ยังไง มันออกมาสำเร็จแล้วมันจะปัญหาที่เจออยู่จะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน ก็อย่าเพิ่งรีบถอดใจแล้วก็อย่าเพิ่งรีบหนีปัญหาหรือลาออกไปก่อนเนาะ ส่วนใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดือนนี้ก็มีเรื่องเครียดๆนี่แหละ หรือมีคนมาจ้างงานให้งานอะไรที่คุณไม่ ไม่ถนัดไม่ใช่แนวคุณนะคะ ก็บอกเลยว่าบางอย่างถ้าลองดูได้ก็ลองทำดูก่อนนะคะ อาจจะเป็นแนวทางใหม่ให้คุณเลยก็ได้นะ ว่าแบบเฮ้ย พอลองทำดูแล้วเราก็พอได้ในสิ่งนี้นี่พอทำได้นะคะ ประมาณนี้เนาะในเรื่องการงาน ต่อมามาดูเรื่องงานใหม่นะ ใครที่ตกงานอยู่ หรือหางานใหม่มีโอกาสจะได้หรือเปล่านะคะ ไพ่ Emperor นะคะ ไพ่พระราชา ไพ่สามไม้เท้า ไพ่เดทนะ แล้วก็ไพ่ Tower นะคะ ไพ่ว่า ถ้างานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานเกี่ยวกับความตาย งานประกัน งานหมอพยาบาล อะไรพวกนี้ ประกันชีวิต ต่างๆ มีโอกาสได้นะ ถ้าคุณทำงานสายนั้นนะ มีโอกาสได้ แน่นอนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสายปกติทั่วไป อ่า เอาสายต่างประเทศด้วยนะ ตะกี้แม่หมอพูดคำว่าต่างประเทศไปหรือเปล่าลืม <laughs> ก็สายต่างประเทศสายที่ทำงานเกี่ยวกับความตายเนาะ หมอพยาบาลทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล เกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับเอ่อประกันอะไรพวกนั้นนะ ถือว่าได้นะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่พวกนี้ที่พูดมานะ เดือนนี้อาจจะต้องรอไปก่อนเนาะ ยัง ยัง อ่า จะต้องรอ ยังไม่ได้คำตอบในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้งานด้วย และจะยังไม่ได้คำตอบด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ งานใหม่ ต่อมามาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินได้เจ็ดไม้เท้านะ แล้วก็ไพ่ สเตรนนะคะ อ่า สิบไม้เท้า แล้วก็ไพ่ ไพ่พระนะคะ เดือนนี้ อ่า ถือว่าเรื่องเงินก็เป็นเรื่องที่น่าเหนื่อยใจ น่าหนักใจอยู่ทีเดียวนะ มีภาระต้องค่าใช้จ่ายเยอะมาก แบบก็พยายามแล้วหาแล้วนะ บางทีเดือนนี้มันก็อาจจะไม่เพียงพอกับที่เราต้องจ่าย ที่เราต้องดูแล ไม่ใช่ดูแลแค่ตัวเอง อาจจะต้องดูแล ครอบครัว พ่อแม่ แฟน ญาติๆ อะไรอย่างเงี้ย ภาระเดือนนี้เยอะมากๆเลย ก็ อยากให้บริหารจัดการเงินเดือนนี้ให้ดีด้วยนะคะ อ่า เพราะว่าแบบ ภาระรายจ่ายมารอ รอเยอะมาก ไม่ใช่รายจ่ายแค่ของคุณคนเดียว ก็ต้องบริหารนิดนึงเนาะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกันจะมีไหมนะ หนึ่งไม้เท้า ไพ่ The World ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่หก หกดาบนะ ใครที่เป็นสายเสี่ยงนะ เสี่ยงโชค เดี๋ยวนี้ถือว่ามีนะ พอไปได้อยู่ ถูๆไถๆได้อยู่ จะได้เยอะได้น้อยก็ต้องดูที่พื้น พื้น พื้นดวงแล้วเนาะ แต่มีโอกาสได้อยู่นะ <coughs> อาจจะได้จากการเดินทางไกล อาจจะได้จากเลขบ้าน เลขที่ดิน เลขโฉนด อะไรพวกเนี้ย ก็ลอง ลองเสี่ยงดูนะคะ มีโอกาสได้อยู่นะ ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ เด็กถือดาบ ไพ่ Hermit นะคะ ราชินีถ้วย แล้วก็ไพ่สองดาบ อ่า เดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเลือดตกยางออกนะคะ แต่ดูไม่ได้เป็นอุบัติเหตุใหญ่นะ แต่ว่ามีเลือดได้เลือดได้แผลมาแน่นอนนะ ระวังของมีคมบาดนะ ระวังแบบสะดุดหกล้มนะคะ ระวัง เอ่อ เมื่อยตัว เมื่อยหลัง ปวดขาปวดเอว แล้วก็การ เอ่อ เรียกว่าระบบเลือดไหลเวียนเลือดในร่างกายนะคะ อย่าลุกนั่งแบบเร็วเกินไปนะคะ ระวังทำให้หน้ามืดเวียนหัวได้นะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะในเดือนนี้นะ อันนี้แม่หมอพูดแบบเอาใกล้กล้องสุดๆแล้วนะคะ ถ้ามันยังเบาไปก็ต้องขอโทษที แต่ว่าถ้า ถ้าเค้นเสียงกว่านี้ เดี๋ยวจะไอทั้งคลิปนะคะ <laughs> โอเค ต่อมามาดูเรื่องความรักกันนะ ความรักของคนมีคู่นะคะ อ่า ราชาเหรียญ ไพ่เดอะสตาร์ แปดดาบนะคะ แล้วก็สามเหรียญนะคะ เดือนนี้ความรักก็ถือว่า อ่า อาจจะไม่ได้โรแมนติกกันมากนะ เพราะเหมือนต่างคนต่างมีแบบภาระที่เราต้องทำงานที่ต้องทำนู่นนี่นั่นนะคะ ก็มาเติมความหวานให้กันบ้าง ไปกินข้าวไปดูหนังไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ใส่ใจกันมากขึ้นนิดนึงนะในเดือนนี้ แล้วก็ปัญหาที่จะเจอก็จะเป็นปัญหาจากคำพูดของคนรอบข้างรอบตัวมากกว่า ปัญหาครั้งนี้จะไม่ได้เกิดจากเราสองคนนะ จะเป็นจากคนอื่นมาพูด ได้ยินคนนู้นพูด คนนั้นมาพูด มาใส่ฟงใส่ไฟอะไรเงี้ย ก็ต้องจับมือกันให้แน่นพอ แล้วก็ไม่เชื่อ เชื่อในคู่ของเรามากกว่าที่จะเชื่อคำของคนข้างนอกนะคะ ส่วนใครทะเลาะอะไรกันนะ ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ก็ต้องใช้ตัวกลางนะ คนกลางจะช่วยให้กลับมาคืนดีกันได้ไวขึ้นนะ ต่อมามาดูคนโสดกัน คนโสด เก้าเหรียญ ลา เอ่อ อัศวินดาบ ไพ่ High Priestess นะคะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญนะ เดือนนี้คนโสดก็อยู่โสดๆไปก่อนเนาะ คนที่เข้ามาดู ดูเขาเข้ามาแบบปุบปับมา มาเร็วอ่ะ ดูจะไปเร็วเหมือนกันนะ เพราะบางทีก็ต้องศึกษานิดนึงว่าเขาแบบเหมือนมีความลับอะไรบางอย่างที่บอกไม่หมดอะไรอย่างนี้นะ หรือจะมีแฟนอยู่แล้วแล้วมาบอกว่าไม่มีนะ คนที่เข้ามาเดี๋ยวนี้จะเจอแบบพวกแนวข้าราชการ ทหาร ตำรวจ โซนๆนั้นนะ แต่ก็ต้องนั่นแหละ บอกไว้เลยว่า แต่ เอ่อ เรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่ายัง ยังไม่อยากให้รีบตัดสินใจนะ ให้ดูๆกันไปยาวๆก่อนนะคะ ยังไม่ใช่เดือนที่แบบว่าความรักมันแบบดูสุขสมหวังขนาดนั้นนะ อ่า ต่อมา มาดูคนที่เราไปแอบชอบเขา เขาเราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมนะคะ ไพ่ใบแรกนะ ราชาถ้วย หกเหรียญ สามถ้วย แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ขอให้เร่งทำคะแนนนะ แอบชอบอยู่ก็ลองไปบอกดู หรือแบบว่าพยายามทำคะแนนให้ได้มากๆค่ะ มีโอกาสที่จะสมหวังมากๆทีเดียวนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอนะคะ ก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ